คลิปนี้ครับผมจัดให้ตามคำขอครับผม FC ขอมาครับ iPhone 13 ดียังไง ทนไหม เสียอะไรบ้าง อยากรู้ไหมดูให้จบตามมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนแบงค์ผมนะครับคลิปนี้ครับผมจัดให้เลยครับผม iPhone 13 นะดียังไงนะน่าซื้อไหมมือ 2 หรือมือ 1ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอบอกก่อนนึงนี่นะว่าต้องตบมือให้ Apple นะครับผมที่นะครับผมทำการนะครับปรับปรุงนะผมแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับทำให้บอร์ดเนี่ยมีความทนทานมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าในรุ่น iPhone ซีรีส์ใหม่ๆนะผมยังไม่เจอนะผมที่ระบบชาร์จมีปัญหาหรือ วางอยู่เฉยแล้วมีปัญหาอย่างเช่นรุ่นที่ผ่านมาอย่างเช่น iPhone 10 นะจอเส้นเขียวชอบขึ้นใช้งานไม่หนักไม่ตกไม่หล่นนะผมแล้วก็อะไรครับ iPhone 7 Plus IC Audio ชอบเสีย iPhone 11 นะผมสัญญาณชอบเสียอะไรต่างๆนานาในรุ่น iPhone 13 จะบอกว่าณปัจจุบันนะยังไม่เจออาการประจำตัวเลยอันนี้ก็ขอตบมือให้นะแต่ต้องบอกงี้ครับผมว่านะครับผม3อย่างที่ iPhone กลัวไม่ใช่แค่รุ่น iPhone 13 นะแต่จะอธิบายว่าถ้าทำ3สิ่งนี้แล้ว เกิดขึ้นนะผมเสียอะไรบ้างอย่างเช่น 1 ตัวความชื้นอันนี้เสียอยู่แล้วโดมชื้นเพราะว่านานๆไปครับซีลพวกนี้นะผมมันเดินความร้อนความชื้นนะผมมันทำให้ซีลเนี่ยมันเสื่อมบางคนบอกให้โฟนมันกันน้ำได้ไม่ใช่เหรอตอนนี้ทุกคนก็รู้กันหมดแล้วนะว่ามันทนน้ำในใบรับประกันก็เขียนมาแล้วว่านะมันทนน้ำเพราะฉะนั้นถ้าโดนความชื้นเซ็นเซอร์ข้างในขึ้นตีเป็นหมดประกันทันทีแม้แต่คุณซื้อมาแค่1วันหรือ1เดือนอะไรก็ตามยังไม่หมดปีนะต้องซื้อเป็น Care Plus ถึงจะ cover ประกันนะ2คือตกหล่นนั่นเองครับผมนะทำตกหล่นอันนี้คือเสียอยู่แล้วแหละนะทำตกหล่นแบบรถเหยียบนู่นนี่นั่นนะผมนะ3ก็คือความร้อนนั่นเองครับที่หลายคนยังไม่ค่อยรู้ก็คือความร้อนบางทีเราเก็บนะโทรศัพท์ไว้ที่ร้อนๆนะผมหรือว่าเราชาร์จไปนั่นไปนั่นก็คือความร้อนทั้งหมดทำให้โทรศัพท์เสียนะอ่ะมา3สิ่งนี้ทำให้นะผม iPhone อะไรเสียบ้าง เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่า iPhone 13 นะไม่มีอาการประจำตัวนะผมก็ถือว่านะทุกคนที่ถืออยู่ก็สบายใจได้และคนที่จะซื้อนะของใหม่ก็สบายใจได้แต่ถ้าทำ3สิ่งนี้ล่ะที่บอกไปอะไรจะเกิดขึ้นมาตอนนี้ผมมีตัวอย่างให้ดูนะผม3อย่างนี้เกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเลยถ้าเราทำมือถือโดนความชื้นนะ iPhone ก็จะดับนั่นเองครับเพราะว่าความชื้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเข้าผ่านนะซีลขอบข้างนะผมหรือว่านะจริงๆตูดชาร์จเข้ายากมากนะแต่ว่าตูดชาร์จเนี่ยมันไม่เข้ามันเกิดอะไรขึ้นเข้าไซเนี่ยมาเกาะที่นะผมตูดชาร์จที่จะเอา Lightning เสียบเนี่ยทำให้นะผมขั้วบวกขั้วลบแตกกันทำให้ช็อตพอช็อตปุ๊บเนี่ย IC ชาร์จของตัวเนี่ยก็จะเสียหรือ capacitor ของตัวเนี่ยก็จะเสียทำให้เกิดอาการเปิดไม่ติดนะนี่ผ่านกับความชื้นนะ สองคือ Face ID ถ้าความชื้นโดน Face ID ก็จะเสียด้านบนเสียก่อนเลยหรือจะเกิดอาการ Apple ดับช่างก็ทำการนะถอดไอแพรชุดบนออกก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วก็มาซ่อม Face ID ตามที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปซึ่งจริงๆทำไม่ยากทำง่ายนั่นคือความชื้นนะผมอ่ะผ่านไปความชื้น2อาการนี่คือแบบว่าเล่าแบบในเคสที่หนักๆนะครับอาการที่2คือถ้าทำตกหล่นเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะผมบอร์ด iPhone 13 เนี่ยจะบอกว่าถ้าไม่ตกไม่หล่นเนี่ยโคตรทนนะผมไม่ค่อยมีข้อเสียแต่ถ้าตกหล่นขึ้นมาอะไรเกิดขึ้นครับ บอร์ดแยกชั้น อันนี้คือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ แต่บอร์ดแยกชั้นเนี่ยมันมี detail ของการซ่อมของมันอยู่ครับผม คือ iPhone 13 เนี่ยจะบอกว่านะผมกลัวความร้อนมาก กลัวความร้อนมาก อันนี้คือเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่ 3 คือถ้าเราเล่นร้อนๆเนี่ยนะผมจะเกิดอาการนี้ขึ้นก็คือนะผม CPU crack นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น CPU ด้านล่างนะผมก็คือ CPU ภาค baseband จะอยู่ในบอร์ดชุดล่างชุดนี้เลย เป็นบอร์ดภาคสัญญาณคือชุดล่าง พอ CPU crack เนี่ยทุกคนจะกดดอกจันสี่เหลี่ยม 06 สี่เหลี่ยมนะผม มันจะไม่ขึ้น IMEI ขึ้นมานะผมเขาเรียกว่า down sharp มันไม่ขึ้นทำให้ใส่ซิมแล้วก็ไม่เจอสัญญาณ หรือ อยู่ดีเราใช้งานอยู่ดีนะผมเปิดไม่ติดเฉยๆอย่างนั้นนะแต่ว่าเอาสาย Tech Line ของ HoukandBank เนี่ยเสียบปุ๊บเฮ้ยมันชาร์จได้เว้ยแต่ว่านะผมกระแสอะไรไม่ขึ้น เครื่องไม่ติดนั่นคือ CPU ด้านบน crack CPU ด้านบนก็คือ CPU A15 นั่นเองมัน crack นะผมทำให้ ช่างก็ต้องมาทำการถอด CPU ตัวนี้rebond ส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกว่าย้ายบ้านบนนั่นเอง เอาบอร์ดตัวใหม่มา แล้วก็ CPU ตัวนี้ไปใส่ แล้วก็ย้าย EPROM เนี่ยนะภาคนะครับ CPU เนี่ยครับผมบ้านแอปพลิเคชันเนี่ยไปใส่ข้อมูลอยู่ครบ ย้าย NAND ไปใส่ นั่นคืออาการ CPU crack นั่นเอง เพราะฉะนั้น สิ่งที่ iPhone 13 กลัวที่ผมกำลังจะบอกก็คือนะความร้อนและการตกกระแทกนั่นเองนะครับสองส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นะผม iPhone 13 เนี่ยเสียหายนะถ้าเราไม่ทำ3สิ่งนี้ iPhone 13 ดีไหมผมบอกเลยว่านะผมเป็นโทรศัพท์ที่ดีมาก เพราะว่าจริงๆอ่ะหัวไม่ได้มาแบบมโนขึ้นมาเองนะหัวเก็บรายละเอียดมาจากนะเพื่อนช่างหลายๆคนนะผมหลายๆร้านเลยว่าเฮ้ยเจออาการ iPhone 13 เนี่ยเสียเยอะไหมต้องบอกเลยว่าตอบเสียงเดียวกันเลยว่านะผมทนแล้วก็เสียน้อย นอกจากว่าส่งเคสมาก็คือโหยับเลยโดนรถเหยียบอย่างเงี้ยนะผมตกน้ำอย่างเงี้ยนะ Face ID นะผมเสียอย่างเงี้ยนะผมหรือว่าหลายคนนะครับผมเล่นเกมหนักมากเสียบชาร์จไปเล่นไป อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ iPhone 13 กลัว เพราะว่านะผมตะกั่วเนี่ยมันไม่ทนความร้อนนะผมเพราะฉะนั้นในการซ่อมแซมก็ต้องใช้ความร้อนต่ำกว่า 210 องศา นั่นคือนะผมจะทำให้บอร์ดเนี่ยใช้ได้นานนั่นเองอ่ะ ตอนนี้ก็พูดเกี่ยวกับปัญหาไปแล้ว แล้วก็มาพูดถึงความน่าใช้บ้างดีกว่าว่า iPhone 13 เนี่ยน่าใช้ไหม ซึ่งด้วยราคาเนี่ยของ iPhone 13 ที่ขายมือ2ณปัจจุบันเนี่ยผมจะแปะราคาไว้ให้ตรงนี้นะผมจะบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายโคตรดีนะผมเพราะว่านะผมคนหลายคนซื้อไปแล้วก็นะชื่นชอบ ตัวเขาไม่ใหญ่มากครับผมหน้าจอเนี่ย 6.1 นิ้วนะครับผมแบตเตอรี่ประมาณ 3,200 กว่ามิลลิแอมป์เนี่ยซึ่งมันสามารถชาร์จตั้งแต่เช้าอ่ะถึงเย็นใช้งานได้ทั้งวันเลยครับผมแล้วก็เล่นเกมนะแรงๆได้ แต่ว่าไม่ได้ปรับ max นะแบบ ROV ปรับกลางๆ เล่นโอเคเลยนะผมแล้วก็เล่นอีกหลาย ๆ เกมใช้ได้ แล้วก็ถือว่าไม่ร้อนมาก ก็เท่ากับว่าตรงความต้องการ แล้วก็อีกอย่างนึงคือถ่ายรูปสวยอ่ะ ตอนนี้หัวก็ยับแยกย่อยสำหรับ iPhone 13 มันไม่ค่อยมีข้อเสียให้พูดเยอะ ถ้าเราไม่ทำตกนะครับผม แล้วก็ไม่ทำโดนความชื้น แล้วก็ไม่ได้ชาร์จไปเล่นไปบ่อย เพราะฉะนั้นหลาย ๆ อย่างถ้าทำตามก็ใช้งานยาว ๆ ไป ใครอยากรู้ครับผมว่ารุ่นไหนนะครับผมดียังไง มีข้อเสียอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ครับ เดี๋ยวพวกจัดให้เจาะลึกแน่นอนครับ งั้นตอนนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผม YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG ไว้เจอคลิปหน้าผมแยกย่อยให้ฟังนะครับ ไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ